เห็นแล้วใจฟู เอวามอบของขวัญเป็นเงินสดสองแสนให้น้าณรงค์แสนดีที่หนึ่งสำหรับคุณหนูหมื่นล้าน เอวาปวรวรรณวีรภุชงค์คุณแม่พร้อมกับพี่สาวออมอ๋อมและเอ็งเอิญล่าสุดเอวาได้โพสต์คลิปทำเซอร์ไพรส์น้าณรงค์ น้าขับรถคนสำคัญของทั้งสี่สาวที่เคยขับรถรับส่งสาวๆมาถึง สิบแปด ปีตั้งแต่ยังเด็กจนถึงเวลานี้ที่น้าณรงค์ต้องปลดเกษียณงานนี้ทั้งสี่สาวพร้อมกับคุณแม่ได้ทำเซอร์ไพรส์เล็กๆด้วยการมอบของขวัญซึ่งเป็นเงินจำนวน สองแสน บาท ให้น้าณรงค์และขอบคุณที่อยู่ดูแลกันมา เอวา ก็จะเป็นวันที่น้าณรงค์นะคะ จะกลับไปพักผ่อนที่บ้านแล้ว น้าณรงค์จะเกษียณแล้ว คุณแม่ ตั้งแต่สี่สาวยังเด็กๆณรงค์ก็มาขับรถให้พวกเราแล้วก็ทำหน้าที่อย่างดีตลอด สิบแปด ปีอยากจะขอบคุณ ที่ณรงค์ทำหน้าที่ดูแลพวกเราเหมือนเป็นบอดี้การ์ดด้วยนะเอวาจะร้องไห้ ไม่ต้องร้องเดี๋ยวณรงค์จะร้องด้วย เอวา ร้องไห้ งานปริญญาของทุกคนไม่ว่าจะของพี่ออมหรือของใคร พาหนูเดินข้ามถนนสอนหลายอย่างเกี่ยวกับชีวิตก็ถือเป็นมากกว่านะขับรถ คุณแม่ที่เราจากกันไม่ใช่หมายความว่าเราจะไม่ว่าเจอกันอีก ถ้าหากคิดถึงกันก็มาหาเราทั้งหมดห้าสาวอยากจะมอบของขวัญให้ณรงค์เป็นที่ระลึกคิดว่ามันเป็นสินน้ำใจแล้วก็เป็นสัญญาณที่บอกให้รู้ว่าบ้านเรากับณรงค์ผูกพันเป็นกัลยาณมิตรกันตลอดไปณรงค์อยู่กันมานานไม่รู้พูดไม่ออกแต่น้องๆทุกคนก็ให้ความเป็นกันเอง คุณแม่ อุ้ย มีแบงค์ด้วยณรงค์จะเอาไปใช้สงขลาได้หรือเปล่าเนี่ย เล็กขนาดนี้ณรงค์ผมมีของจะให้ด้วยอันนี้พระพุทธชินราชอันนี้วัดเขาอ้อ ทุกคนยกมือไหว้สาธุ คุณแม่ จริงๆนอกจากขับรถให้แล้วยังเป็นเซียนพระด้วย นับเป็นการจากลาที่มีแต่ช่วงเวลาที่น่าประทับในสายใยความผูกพันที่สี่สาวมีให้กับน้าณรงค์ เอวาปวรวรรณวีรภุชงค์นักแสดงหญิงชาวไทยเกิดวันที่ สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เอวาทายาทเศรษฐีธุรกิจยาชื่อดังของไทย ไทยนครพัฒนา แม้ว่าจะเป็นทายาทผู้ร่ำรวย แต่เอวาอยากใช้ความสามารถของตัวเองโดยไม่พึ่งครอบครัว เอวาจึงเข้าสู่วงการบันเทิงโดยเอวาได้แสดงและมีชื่อเสียงจากซิทคอม หกฉากครับ จานของช่อง Workpoint ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอวาได้มีโอกาสแสดงละครเรื่องแรกเรื่อง คืนนับดาวแอสโตรไฟนอกจากผลงานการแสดงเอวายังมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองชื่อว่า Sunflower ว่าต่อมาเอวาถูกยูทูบเบอร์ชื่อดังเนทไมเมดเนตประกาศขอเป็นแฟนกลางเวทีมวยที่ฝ่ายชายขึ้นไปต่อย เอวาปวรวรรณวีรภุชงค์เป็นบุตรของคุณสุภชัยวีรภุชงค์เจ้าของธุรกิจยาชื่อดังไทยนครพัฒนา เอวามีพี่สาวสองคนชื่อออมปภาพินวีรภุชงค์ ออมปุณภาวีรภุชงค์และมีน้องสาวหนึ่งคนชื่อเอิญปัณพรวีรภุชงค์ เอวาปวรวรรณวีรภุชงค์จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมจากโรงเรียนราชินีบน และย้ายไปศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติฮาโร่กรุงเทพและจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์